วัดสระทอง อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด เดิมชื่อวัดศรีมงคล อายุเก่าแก่ 200 กว่าปี ในวิหารประดิษฐานพระประธาน หลวงพ่อพระสังกัจจายน์ หลวงพ่อพระสังกัจจายน์เป็นพระที่สร้างมาแต่เดิมก่อนตั้งเมืองร้อยเอ็ด ประดิษฐานอยู่กลางแจ้ง ไม่มีวิหารกันแดดกันฝน เพิ่งสร้างในระยะหลัง
ที่หลวงพ่อสังกัจจายน์นี่เนี่ย ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนสร้างนะ ก็ถามคนเฒ่าคนแก่คนในละแวกนี้ก็บางคนก็บอกว่าพอเกิดมาก็เห็นอยู่ตรงนี้เลยว่างั้นนะเมื่อก่อนนั้นไม่เป็นอย่างนี้รูปร่างหน้าตาเนี่ยน่ากลัวอาจจะเป็นศิลปะของคนในสมัยเก่าที่เขาทำเอาไว้
พระสังกัจจายน์นี้ตามพุทธตำนานเล่าว่า เป็นพระที่อธิษฐานตนให้มีรูปพรรณสันฐานอ้วนเตี้ยท้องโต
หลวงพ่อสังกัจจายน์นี่นะต้องการอยากจะให้ทำให้ตนเองนี่นะขี้เหร่พูดง่ายๆภาษาบ้านเรานะเมื่อก่อนนั้นนะเป็นพระที่มีรูปร่างหน้าตาสวยงามแต่ว่าเพราะคนมาหลงไหลติดในรูปก็เลยคิดว่าเอ๊ะทำยังไงคนที่จะไม่เป็นทุกข์ด้วยก็เลยอธิษฐานตนเองให้มีรูปร่างหน้าตาอ้วนท้วนอย่างนี้นะ
พุทธศาสนิกชนชาวร้อยเอ็ดและจังหวัดใกล้เคียงศรัทธานับถือยึดเป็นที่พึ่งทางใจ